วันนี้จะมาแนะนำเทคนิคในการ take ดัมเบลขึ้นเพื่อฝึกในท่า Incline Dumbbell Press หรือ Shoulder Press นะครับ ก่อนอื่นให้เรายกดัมเบลขึ้นจากพื้นด้วยท่า Deadlift แบบนี้ ใช้ขาถีบพื้นยกขึ้นมานะครับ ไม่ใช้หลังล่างในการงัดขึ้นนะทำให้เป็นนิสัยไว้จะได้ไม่เสี่ยงเจ็บหลังนะ จากนั้นวางดัมเบลไว้บนหน้าขาและนั่งลงบนปลายเบาะ ย้ำว่าปลายเบาะนะครับ ถ้าเรานั่งลึกเกินไปมันจะทำให้เราเอนตัวนอนลำบากและเสียจังหวะนะครับ ต่อมาให้เราก้มตัวและส่งแรงจากขาขึ้นมาเร็วๆ แรงๆ แบบนี้นะครับ เคล็ดลับคือทำให้เร็วและแรงนะครับ ถ้าเราทำช้าเมื่อไหร่ภาระจะไปตกที่แขนทันทีทำให้เกิดอันตรายได้นะครับ สิ่งสำคัญก็คืออย่ารีบเล่นหนักจนเกินไป เน้นปลอดภัยเอาไว้ก่อนนะครับ จากนั้นขากลับให้เรายกขาขึ้นทั้งสองข้างสูงๆ มารับดัมเบลแบบนี้นะครับ วางดัมเบลลงบนหน้าขาเนี่ยแรงถ่วงดัมเบลเนี่ยจะทำให้ตัวเรานะครับ เด้งขึ้นมานั่งในท่าเดิมแบบนี้เลยนะครับ ลองเอาเทคนิคนี้ไปปรับใช้กันดูนะครับ อยากให้ทุกคนปลอดภัยในการยกเวทครับ